กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพท่านสมาชิกรัฐสภาทุกท่านครับ ผมสหพันธ์ รุ่งโรจนพณิชย์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภามาจากกลุ่มด้านเศรษฐกิจผู้ประกอบการและด้านธุรกิจ ผมขอใช้โอกาสนี้นะครับในการอภิปรายในประเด็นสำคัญ ที่กัดกร่อนความเชื่อมั่นและโอกาสทางเศรษฐกิจของชาติมายาวนานนั่นคือการทุจริตคอร์รัปชัน ในระบบงบประมาณและการขออนุญาต ผ่านภาครัฐต่างๆขออนุญาต PowerPoint นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้ที่ต้องเผชิญกับระบบราชการทุกวัน เราเห็นชัดเจนว่าประเทศไทยมีศักยภาพสูงแต่ศักยภาพนั้นกลับถูกพันธนาการไว้ด้วย สองรากแห่งปัญหา ที่สร้างความไม่โปร่งใสความล่าช้าและการนำไปสู่การสิ้นศรัทธาในระบบราชการไทย รากที่หนึ่งนะครับ ระบบอนุญาตที่ซ้ำซ้อนและเป็นช่องโหว่ การขออนุญาตประกอบกิจการใดๆในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นโรงงานโรงแรมการท่องเที่ยวหรือแม้แต่ร้านค้าเล็กๆของพี่น้อง SME ต้องผ่านหน่วยงานหลายสิบหน่วยงาน หลายขั้นหลายชั้นหลายขั้นตอนซึ่งในการปฏิบัติไม่ได้เป็นการอำนวยความสะดวกแต่กลับกลายเป็นช่องทางทำมาหากินของผู้แสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ภาคธุรกิจเราเรียกสิ่งนี้ว่าค่าน้ำมัน ค่าประสานงานค่าตรวจรับรองนอกระบบ ที่กลายเป็นต้นทุนแฝงมหาศาลและเป็นสิ่งที่ไม่ได้ปรากฏในระเบียบราชการใดๆ ผลกระทบคือ ผู้ประกอบการรายใหม่โดยเฉพาะ SME ที่มีความสุจริตและมีเงินทุนจำกัดต้องท้อแท้ ล้มเลิกกิจการกลางคัน เพราะแบกรับต้นทุนใต้โต๊ะและต้นทุนความล่าช้าไม่ไหว ท่านประธานที่เคารพครับนี่เป็นความจริงที่เจ็บปวดในระบบราชการไทยไม่ได้ออกมาเพื่ออำนวยความสะดวก แต่สร้างโอกาสให้เกิดการคอร์รัปชันขึ้น รากที่2นะครับการคอร์รัปชันในระบบงบประมาณที่ทำลายความเชื่อมั่น เมื่อพูดถึงงบประมาณแผ่นดินซึ่งมาจากภาษีของประชาชนก็ต้องมีปัญหาการทุจริตที่แอบแฝงภายใต้การฮั้วประมูลการกำหนดสเปคที่ไม่โปร่งใส และการใช้งบประมาณที่ผิดวัตถุประสงค์ ซึ่งสร้างความเสียหายกับทางเศรษฐกิจปีละหลายแสนล้านบาท เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ถูกโกงไป คือโอกาสที่สูญเสียไปในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการศึกษา และด้านความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนและด้านสาธารณสุข สิ่งที่หนักหนากว่านั้นก็คือมูลค่าคือการทำลายความเชื่อมั่นของนักลงทุนครับ ทั้งไทยและต่างชาติที่จะเข้ามาสร้างงานสร้างรายได้ในประเทศไทย ท่านประธานที่เคารพครับปัญหาเหล่านี้ไม่ใช่เป็นเรื่องจริยธรรมส่วนบุคคลอย่างเดียวแต่โครงสร้างที่เปิดช่องให้โกงอย่างถูกวิธีเพราะกฎหมายและระเบียบจำนวนมาก ให้อำนาจแก่เจ้าหน้าที่อย่างกว้างและไม่มีระบบตรวจสอบที่เข้มงวดพอ ผมมีข้อเสนอนะครับเชิงหลักการในการปิดช่องคอร์รัปชันเชิงระบบ การร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับและเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะต้องช่วยกันปิดช่องคอร์รัปชันเชิงระบบในฐานะผมเป็นตัวแทนจากภาคเศรษฐกิจภาคธุรกิจข้าพเจ้านะครับขอเสนอบทบัญญัติ หลักการเหล่านี้นะครับที่สำคัญในรัฐธรรมนูญโดยอ้างอิงต่อยอดจากบทบัญญัติที่มีอยู่แล้วในรัฐธรรมนูญ 2560 ข้อที่1นะครับ ยกระดับกลไกตามหน้าที่ของรัฐ รัฐธรรมนูญได้วางกรอบไว้นะครับในหมวดที่6มาตราที่63ที่กำหนดเป็นหน้าที่ของรัฐในการป้องกันและปราบปรามทุจริต และมาตราที่76ที่กำหนดให้เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องปฏิบัติหน้าที่อย่างโปร่งใสรัฐต้องทำให้มาตราเหล่านี้ถูกบังคับใช้ได้อย่างจริงจังผ่านการจัดตั้งระบบอำนวยความสะดวกที่เป็นธรรมที่สุด ข้อที่2นะครับการบังคับใช้ Digital Governance และ One Stop Service แบบเต็มรูปแบบ เพื่อให้การสอดคล้องกับมาตราที่77ว่าด้วยการออกกฎหมายที่โปร่งใส และการมีส่วนร่วม รัฐต้องให้มีระบบการอนุญาตแบบดิจิตอลกลางหรือ Digital Single Platform ที่เชื่อมโยงข้อมูลทุกหน่วยงานเลยครับ ให้เป็นใบ อนุญาตการขออนุญาตทุกชนิดแบบโปร่งใส ลดภาระการพบปะและการตรวจสอบทุกขั้นตอน 3 ครับเสริมความแข็งแกร่งและกลไกการตรวจสอบนอกเหนือจากอำนาจหน้าที่ของปปช.ตามหมวดที่ 11 มาตราที่ 234 ถึง 236 รัฐธรรมนูญต้องระบุเพิ่มเติมในหมวดที่ 16 มาตราที่ 258 งองูวงเล็บขอว่าด้วยการปฏิรูปประเทศให้ชัดเจนว่า มาตราแห่งความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ของรัฐหากเจ้าหน้าที่จงใจถ่วงเวลาหรือเรียกรับผลประโยชน์ ในกระบวนการอนุญาตต้องมีโทษทางวินัยและทางอาญาอย่างเข้มงวดที่สุดเพื่อสร้างความกลัวต่อการกระทำผิดการคอร์รัปชันที่ซ่อนเร้น ระบบงบประมาณเปิดเผยตรวจสอบได้มาตรานี้เป็นมาตราใหม่ที่จะนำเสนอต้องกำหนดให้การจัดทำการใช้จ่ายงบประมาณทุกโครงการต้องเป็นระบบเปิดเผย Open Data ทางออนไลน์อย่างครบถ้วนและทันเวลาเพื่อให้ประชาชนทุกคนเป็นผู้ตรวจสอบเอง และต้องบัญญัติบทลงโทษที่ชัดเจนสำหรับผู้บริหารโครงการที่ทุจริตต่องบประมาณที่สูญเสียไปของเรา ต้องบอกเป็นอย่างยิ่งครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ที่เรากำลังร่วมร่างร่วมกัน ต้องไม่ใช่แค่การจัดระเบียบทางการเมือง แต่ต้องเป็นรัฐธรรมนูญที่ปิดช่องโกงเปิดโอกาสให้คนทำมาหากินอย่างสุจริต และสร้างกลไกที่จะทำให้การทำ ธุรกิจในประเทศไทยนั้นโปร่งใสที่สุดเท่าเทียมและตรวจสอบได้ผมหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าการร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้จะช่วยการปราบคอร์รัปชันของไทยที่ฝังรากลึกด้วยระบบด้วยกฎหมายได้อย่างเข้มงวดที่สุดเพื่อให้เศรษฐกิจและปากท้องของพี่น้องประชาชน นะครับประเทศไทยจะไม่มีเพียงรัฐธรรมนูญที่ดีเท่านั้น แต่จะมีระบบราชการที่ซื่อสัตย์และเศรษฐกิจที่แข็งแรงเพื่ออนาคตสดใสของลูกหลานของเราต่อไปขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ